เมฆอะไรดำดำมืดมืดใช่เมฆฝนหรือเปล่านะ เป็นก้อนเป็นก้อน ดำดำค่ะเพื่อนๆท้องฟ้าสีม่วงเนาะค่ะ ถ่ายท้องฟ้าสีม่วงให้เพื่อนๆชมนะคะ ท้องฟ้าอยู่จังหวัดสมุทรปราการนะคะ เป็นสีม่วงๆค่ะเพื่อนๆอ้าวบังไปแล้ว กำลังจะให้ดูไอ้นี่ค่ะ อะไรนะ หอชมเมืองของจังหวัดสมุทรปราการ นี่ค่ะเพื่อนๆ เห็นหอชมเมือง ค่ะ หอชมเมืองสมุทรปราการ เราจะเห็นช้างสามเศียรนะคะ เดี๋ยวนั่งไปสักพักก็จะเห็นช้างสามเศียรค่ะ เนี่ยค่ะหอชมเมืองเป็นม่วงๆค่ะแล้วเขาก็จะเปลี่ยนสีนะคะเพื่อนๆวันนี้ออกนอกบ้านนะคะแล้วก็ได้ถ่ายให้ดูค่ะ แล้วเราจะเห็นช้างสามเศียรกันนะคะ นี่จ้า เห็นช้างสามเศียรไหมคะเพื่อนๆโอ้เดี๋ยวซูมให้ดูใกล้ๆนี่ค่ะอู้สวยงามมากๆเลยค่ะ นี่ค่ะช้างสามเศียร แถวบ้านนางน้อยบ้านสวนเลยนะคะอู้สวยงามค่ะ ท้องฟ้าก็สีม่วงตัดงามมากๆเลยนะคะ ว้าว ผ่านแล้วค่ะนี่ค่ะบรรยากาศ ช้างสามเศียรนะคะ ทางกลับบ้านค่ะวันนี้ ผ่านพ่อช้างทุกวันนะคะเพื่อนๆนี่เด้ นี่ค่ะให้ดูจะๆเลยผ่านแล้วค่ะผ่านแล้ว ช้างสามเศียร ผ่านแล้วค่ะ ถึงบ้านแล้วค่ะ ยูเทิร์นเข้าบ้านกันเลยนะคะ เดี๋ยวไปถึงแล้วจะให้พาไปชมต้นไม้สวยๆค่ะ เลี้ยวเข้าบ้านแล้วเด้อ เยื้องๆช้างสามเศียรนะคะ นู่นเราเห็นช้างสามเศียรจะอยู่มุมขวามือนะคะเพื่อนๆเลี้ยวเข้าหมู่บ้านแล้วจ้า เดี๋ยวจะพาไปชมต้นไม้สวยๆนะคะ จะพามาชมต้นไม้สวยๆ ดอกอะไรนี่หอมจังเลย ดอกปีบ หอมมากเลยค่ะกลางคืนส่งกลิ่นหอมมากเลย สวยจริงๆเลยค่ะ อยู่บ้านเอิญดอกปีบบ่ฮือค่ะนี่หอมหอมจ้าเพื่อนๆส่งกลิ่นหอมมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวนางน้อยบ้านสวนพาเพื่อนๆ ไปชมต้นไม้ต้นหูกระจงนะคะ ประดับด้วยนะคะ โคมไฟ เป็นโคมไฟนะคะ ตอนตรุษจีนที่ผ่านมาก็ได้ประดับนะคะ นี่ค่ะ สวยมากๆเลยค่ะ ประดับประดาตามเทศกาลนะคะ บางครั้งก็จะเป็นนกแก้วค่ะที่เอามาประดับนะคะ สวยมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ นี่จ้ะ งดงามมากๆ ประดับประดาสวยงามเลยค่ะ ให้พามาดูไฟกลางคืนนะคะนี่ โอ้ยงามงาม งามหลายๆเลยค่ะ พอดี ออกไปข้างนอกนะคะเพื่อนไปทำธุระมาก็ ผ่านช้างสามเศียรก็เลยถ่าย วิดีโอถ่ายคลิปให้เพื่อนๆได้ชมนะคะ แล้วก็พามาชมต้นไม้ที่สวยงามค่ะ ต้นหูกระจงต้นนี้น่าจะประมาณสามสิบปีกว่าได้แล้วนะคะเพื่อนๆ ต้นใหญ่แตกกิ่งก้านสาขาแบบโอ้โหได้งามมากๆ เหมาะกับการที่ประดับนะคะ ประดับประดาด้วยโคมไฟนะคะ สวยงามไหมคะ งามมากๆเลยจ้ะ แต่งได้สวยงามมากๆเนาะ ยืนเซลฟี่ถ่ายรูปนี่สวยงามเลยค่ะ พาเพื่อนๆมาชมนะคะเพื่อนๆ พาเพื่อนๆมาชมเผื่อเพื่อนๆจะมีไอเดียนะคะ ไอเดียตกแต่งต้นหูกระจงค่ะ เผื่อไปลอกเลียนแบบตามได้นะคะ ซื้อมาประดับแล้วมาแขวนนะคะ งามงามงามค่ะ ถ้าเรา มีต้นหูกระจงที่หน้าบ้านเรานะคะเพื่อนๆเราก็ สามารถตกแต่งแบบนี้ได้นะคะ นางน้อยมาทำคลิปให้เพื่อนๆได้ชมกันค่ะ เผื่อเอากรงนกนะคะหรือไม่ก็โคมไฟ โคมไฟที่เป็นอย่างนี้ค่ะ เป็นคล้ายๆกรงนกนะคะเพื่อนๆ เอามาประดับต้นหูกระจง เป็นตัวอย่างได้นะคะ ถ้าบ้านใครมีต้นหูกระจงเนาะ งดงามจริงๆเลยค่ะ งดงามมากๆ ตกแต่งไฟประดับประดาสวยงามเลยค่ะ คลิปนี้ก็นะคะ จะได้เห็นองค์ช้างสามเศียรแล้วก็ต้นหูกระจงนะคะที่ ประดับประดาตกแต่งอย่างสวยงามมากๆเลยค่ะ ค่ะ บรรยากาศยามค่ำคืนนะคะ แล้วก็ต่อมาด้วย ดอกชงโคค่ะเพื่อนๆหมู่บ้านนี้ประดับประดาด้วย ดอกไม้นะคะปลูกต้น ทองอุลุงอุไลค่ะนี่ต้นทองอุไลเนาะ สวยงามนะคะซอยนี้ กลิ่นหอมดอกไม้กลางคืนนะคะ ดอกปีบเนาะเมื่อกี้ ดอกปีบเนี่ยค่ะ เมื่อกี้ก็เดินมาจากทางโน้นนะคะเพื่อนๆบ้านนี้ก็ไม่มีใครอยู่นะคะ เป็นบ้านร้างนะคะเพื่อนๆทั้งแถบเลยค่ะ จะล้างไปทั้ง แถบทั้งซอยเลยนะคะไม่มีใครอยู่นะคะ แล้วก็ จะปลูกต้น ทองอุไรค่ะ วันนี้พามาชมยามค่ำคืนนะคะ มาชมดอกไม้มาชมต้นไม้ยามค่ำคืน พอดีเอ่อออกไปทำธุระมาค่ะเพื่อนๆก็เลย ผ่านช้างสามเศียรนางน้อยบ้านสวนก็ อยากจะให้เพื่อนๆเห็นช้างสามเศียรนะคะนางน้อยบ้านสวนก็ได้ทำระหว่างการเดินทางนั่งรถนะคะแล้วทีนี้พอมาถึงบ้านก็มาถ่ายดอกไม้ต้นไม้ให้ดูค่ะเพื่อนๆเป็นไงมั่งคะคลิปนี้ คลิปแบบน่ารักน่ารักค่ะเพื่อนๆ พาเดินชมบรรยากาศหมู่บ้านยามค่ำคืนนะคะ ดอกไม้ใบหญ้า มีที่ออกกำลังกายด้วย สวนอยู่นะคะ วันนี้มาถ่ายบรรยากาศบ้านให้ดูค่ะ อันนี้ต้นไม้ของนางน้อยบ้านสวนก็ปลูกเองค่ะเพื่อนๆนี่จ้ะ นี่เลย โป๊ยเซียนนะคะ ค่ะเพื่อนๆนางน้อยบ้านสวนก็ขอจบคลิปแค่นี้นะคะฝากกดติดตามกดไลค์และเป็นกำลังใจให้นางน้อยบ้านสวนตลอนทัวร์ด้วยค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ